สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KKU Check in รายการที่จะทำให้คุณรู้จักกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากยิ่งขึ้น กับดิฉันนางสาวแพรวพรรณ แก่นสันเทีย นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จากสถานการณ์การคุมกำเนิดของคนไทย พบว่าการไม่ได้คุมกำเนิดมีอัตราที่สูงกว่าการคุมกำเนิดอยู่มาก ซึ่งจะเห็นได้จากการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์ในสภาวะที่ไม่พร้อม หรือว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากการมีเพศสัมพันธ์ขึ้นได้ ฉะนั้นการจะทำให้ลดปัจจัยความเสี่ยงต่างๆนี้ลงได้ จะต้องเรียนรู้ถึงวิธีการคุมกำเนิดอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็มีช่องทางในการปรึกษากับแพทย์ได้อย่างถูกวิธีค่ะ ทางภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวว่าการคุมกำเนิดนะคะ ก็คือวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ในช่วงวัยที่ไม่พร้อม หรือเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ สำหรับการคุมกำเนิดค่ะ จะมีด้วยกันสองแบบ คือการคุมกำเนิดแบบถาวรและแบบชั่วคราว ซึ่งจะมีวิธีดังนี้นะคะ หนึ่ง การฝังยาคุมกำเนิด จะมีด้วยกันสองแบบ คือการฝังแบบสามปีและห้าปี โดยจะฝังแคปซูลลงไปที่แขนข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งในแคปซูลนะคะ จะมีฮอร์โมนโปรเจสติน ที่จะค่อยๆปล่อยออกมา ทำให้เกิดการกดรังไข่ไม่ให้ไข่ตก หรือถ้าต้องการมีบุตรค่ะ สามารถถอดยาคุมนี้ออกได้ แล้วก็รอเป็นเวลาสามเดือนหลังการถอด เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการมีบุตรค่ะ สำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ทางโรงพยาบาลของรัฐมีบริการฝังยาคุมให้ฟรีค่ะ สองนะคะ จะเป็นในส่วนของการฉีดยาคุมค่ะ ที่จะมีการฉีดทุกๆหนึ่งหรือว่าสามเดือน มีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพง และช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้อย่างดีค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการเลือดออกกระปิดกระปอยได้ แล้วก็น้ำหนักที่อาจเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะ ยาคุมกำเนิดแบบกิน ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสติน ที่จะช่วยในการกดรังไข่ไม่ให้ไข่ตก จะมีทั้งแบบธรรมดาและแบบฉุกเฉิน ที่จะต้องใช้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งผู้ใช้นะคะจะต้องกินให้ตรงตามเวลาที่กำหนดค่ะ เพื่อให้ผลของยาคุมมีประสิทธิภาพ ข้อดีนะคะก็คือทำให้อาการปวดประจำเดือนน้อยลง แล้วก็ประจำเดือนมาปกติ ลดสิว ลดหนวด และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งรังไข่ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ถือว่าเป็นวิธีที่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสามารถใช้ได้อย่างง่ายเลยล่ะค่ะ สามารถป้องกันได้ทั้งการเกิดการตั้งครรภ์แล้วก็การติดเชื้อโรคจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการใช้ห่วงอนามัย เป็นอุปกรณ์คุมกำเนิดที่มีลักษณะเป็นรูปตัวที มีขนาดประมาณ สาม เซนติเมตร ใช้วิธีการสอดใส่เข้าไปให้พอดีกับมดลูก จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้อสุจิเข้าไปมีปฏิสนธิกับไข่ค่ะ สำหรับวัยรุ่นนะคะที่ไม่กล้าปรึกษากับครอบครัว กับคุณครู หรือว่ากับเพื่อนเองก็ตามนะคะ ในทางกฎหมายได้มีพรบป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถที่จะคุ้มครองแล้วก็ให้การช่วยเหลือในด้านการปรึกษาแก่วัยรุ่น ที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี ได้มีโอกาสเข้ามาปรึกษากับแพทย์ได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองมาก่อน เพื่อที่เรานะคะจะสามารถให้ความรู้ในการมีเพศสัมพันธ์ การคุมกำเนิด และการตั้งครรภ์ให้แก่เด็กได้อย่างโดยตรงและเหมาะสมที่สุดค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะช่วยให้เด็กไม่เกิดการวิตกกังวล ลดความเขินอาย หรือว่าช่วยให้เด็กสามารถมีวิธีในการดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วก็เหมาะสมค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากเกิดโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ แพทย์แนะนำว่าควรใช้วิธีการคุมกำเนิดทันที หรือปรึกษาแพทย์เพื่อให้คำแนะนำในการใช้วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้ส่วนสำคัญที่เราต้องการจะบอกก็คือทางภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีหน่วยบริการในการให้คำแนะนำและช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยการให้ผู้ป่วยรีบมาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจดูอาการ แล้วก็ให้ยาคุมฉุกเฉินเพื่อเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อ แถมยังมีทีมแพทย์สำหรับผู้ถูกกระทำที่เป็นเด็ก นักสังคมสงเคราะห์ที่ให้การช่วยเหลือในขั้นตอนต่อไปอีกด้วยค่ะ